เอาสวัสดีท่านคนใครเข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์ ใครไม่กดใครไม่กดอ่ะคุณไม่กดแล้วใครจะกดอ่ะเออ ผมกดเองได้ไหมผมเก็บผมกดคนเดียวได้ไหมไม่ได้เออคุณต้องกดด้วย เข้าใจไหม เออไปจับกดรายการช่องได้
ยังไม่มีผู้รับชมแฟนช่องมันเลย
บ้านเหินอ่ะ
รถจอด
ใช่ใช่
เอาละฮะเอาละฮะกายกรรมกำลังจะเริ่มแล้วฮะ ขอให้ทุกท่านรับเลย
เร็วเร็วเลยช็อตสวยช็อตสวย
สาธุหูบนหลังคา
จะพาเธอลอย ล่องไปในเอา เฮ้ยพลาด พลาดจะ
โอ้ยโอ้ย
ช็อตไม่สวย
สวยเลย
ไอ้เหี้ยทำไมผมล่วงออกมาข้างนอกวะ
เรียบร้อย
รถมันเป็นรถที่ขับยากมากเลย
อ่ะพี่พี่ยุทธได้รถแล้วเหรออุ้ย พี่กว้างเนี่ยเอ็มเอ้ยพี่ยุทธเนี่ยเอ้ยพี่ พี่โอ๊คตรงเอ็ม เอ็มโฟพี่
ไล่เลย
มาทางนี้
ตอนตอนมาตอนมา
ตอนมานี่ตอนมานี่ตอนมานี่
มานี่มานี่มานี่
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
มายังมายัง
ตามใคร
หนีแทบไม่ทันหนีแทบไม่ทัน
ตามใคร
เลี้ยวกลับแทบไม่ทันไปล่าเหยื่อมาให้
เ
น้ำมันน้ำมันไป ไป จะนั่งเล่นไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ออกมา
มันบอกว่าโอ้ไม่น่า
มาตรงๆนะครับพ่อแม่จะอ้อมมาทำไม
ไม่น่าเลย
เออวันนั้นเนี่ยวันนั้นเนี่ยเล่นเกมกันอยู่แหละอะไรนะอ้อมอ้อมอ้อม ไม่ตรงไม่ต้อง เอาที่ผมเรียกแฟน จบ เลยเราทางไหนวะ
เวลาเล่นพับจีอย่าเรียกเรียกชื่อแฟนนะ
อ๋อโอเคโอเค
อ้อมอ้อม
วันนั้นพาพี่กวางหลอนไปรอบแล้ว
หลอนเออ
อ้อมเอ้ยอ้อมทางไหนวะแล้ว
พี่ก็ดูอยู่นะมันอ้อมทางไหนวะ
เออ
พี่มันอัดโทโบตามผมมาเลยเมื่อกี้
เด็กตัวเดียวได้ไงแหมหวานเลย
หวานหมู รีบเลยรีบรีบเลย
เอ้ยมีรถมีรถ
前方に敵がいるよ。
อ่าใช่ใช่ไปมาแล้วมาแล้ว มันตามเราปะ
ไม่ตามไม่ตามไม่ตามจอดลงบ้านไม่ตาม
เอามันลงว่ะ ลง
อย่าเพิ่งไปไป เดี๋ยวตีกดมากดเราด้วย
前方に敵がいるよ。ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
รอแล้วรอ
ไอ้ ไอ้มันลงนี่ว่ะ
ไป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 
ไปป่ะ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 
มีบ้านบนมีบ้านบน มีบ้านบน
Enemies
ต้นไม้นี่ละวิ่งหนีละ
ก็มี ไอ้มีมีคนมีคน โอ้บ้านเด็ดก็มี โอ้ยโดนยิงไกลๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งเคาะโอ้ยพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตรงนี้ดึงไม่ได้พี่
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
นี่ดึงยาได้ป่าวะเนี่ย
ได้อยู่
ฝั่งโน้นเลยพี่ต้นไม้
Enemies ahead!
กลางเลย
อ้อมขวาแล้วอ้อมขวาแล้ว
มีระเบิดระเบิด
เอากับมึงอะ
ในบ้านนี้มีนะในบ้านนี้
ใช่ใช่ มันดึงกันได้หมดแล้วอ่ะหรือตายยังอ๋อตายแล้วนี่
ไอคนที่เคาะพี่น็อต เป็นกล่องไปละเหลือแต่ตรงนู้น
ในบ้านนี่เหลืออยู่
前方に敵がいるよ。
เนี่ยเดี๋ยวบ้านหน้าเรามี เอาเลยปะ
เข้าบ้านแล้วพี่เอาแล้วเอาตัวในบ้านก่อน
ไปไปพี่ ชั้นสอง
มาแล้วตัว
โอเคพี่
เน็ตมาเน็ตมาเน็ตมาเน็ตเดี๋ยวเพิ่งขึ้นเดี๋ยวเพิ่งขึ้น
เยอะเยอะจัด โอ้โห
มา
เอารถมาด้วย
เหลือแต่ตรงนู้น
前方に敵がいるよ。
ต้องเอารถไปปะ เราต้องเอารถไปปะ
ก็ดีนะ
เดี๋ยวผมไปชนรถก่อนนะ
มี ดับเบิลยู ด้วยพี่
ต้องเอาแล้ว
นั่งไม่ได้เหรอ
ตีหนึ่งเลยเหรอ ใช่ป่ะหลังเขา เกาะเหลือเลย
แตกแล้ว
บนนี้มีปะเนี่ยไม่มีรถจอด
Enemies ahead!
เอาละได้แล้ว เอาโยต่อนะ
ตอนแรกมันอยู่ตรงเนี้ย
前方に敵がいるよ。
ไอตัวที่ยิงน็อตแตกเลยใช่ปะ
ไอตัวที่ยิงน็อตล้มแล้ว
ตายแล้ว
โอเคสวย
ไปเลย วิ่งมาได้
เออต้องนอนแน่
อ๋อนี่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 
前方に 敵がいるよ。
Enemies ahead!
จอดเลย
หลังหิน
เอาสาดกระสุนเต็มที่ ดูเขาเราก่อนนะดูเขาเราก่อนนะ
อยู่หน้าเลยพี่
ให้มันวิ่งมาหา
มีตัวนอนมีตัวนอน
เฮ้ยมันวิ่งมามันวิ่งมาหาเฉย
ดึงได้ไหม
ได้ได้ได้พี่ ไอตัวที่พี่โอม <laughs> มันวิ่งแล้วมันก็ไม่ยิงนะ
เนี่ยมันวิ่งมานั่งอยู่
นั่งแต้เลย
สองตัว โอ้อยู่นี่หลังเข้าหลังเข้า
Enemies ahead!
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
รู้จักป่ะ KGY
แตกเลยเหรอ
จะแตกเลยพี่ ตัวเดียวเอง
ไม่ไม่เหลือไอ้ฝั่งนู้นอะ เดี๋ยวอยู่ในบ้าน
โอ้ยโทรศัพท์ แน่เสร็จแล้วแน่เลย รับเอารับเลย
วิ่งคนหนึ่งนะวิ่งคนหนึ่งนะรถจะแตก
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้
อ๋อนุ่นนุ่นนุ่นพี่โกดัง โกดัง
Enemies ahead!
อยู่ในโกดังข้างคอนเลย
โอ้โห
สวย
โอ้โห